สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับมื้อนี้ออกมานายามมื้อเช้าครับ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนอยู่ทงอยู่ทานี่มาเบิ่งสวน สวนกล้วย กล้วยน้ำว้ามาริอองกับกล้วยปากซองหาศูนย์ครับปลูกเอาไว้เนาะนะครับ ออกมานาเนี่ยบรรยากาศยามเช้าเย็นสบายสบายตอนมาเบิ่งธรรมชาติยามมื้อเช้า ให้พี่น้องได้เบิ่งสวนกล้วยครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปตัดกล้วย กล้วยหอม กล้วยหอมครับ เดี๋ยวเอากล้วยหอมทองไปบ่ม บรรยากาศยามเช้าครับย่างแบบนี้ละสบายสบายยามเช้า มาชมสวนยามเช้า เบิ่งปลา ให้อาหารปลา มาสูดอากาศบริสุทธิ์เด้นี่อยู่ทุ่งอยู่ทาครับ ออกมาให้มานา เพื่อที่เบิ่งคลิปอยู่ครับนี่ก็นำมาฝาก เอาความเขียวความอ่าเป็นแบบท่ามกลางธรรมชาติมาฝาก สวนกล้วย สวนกล้วย ทั้งสองฝั่งก็เป็นกล้วยกับบักพร้าวครับ ปลูกกล้วยกับบักพร้าวแซมกันไว้ ช่วงนี้บักพร้าวบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะนะครับเราก็กินกล้วยไปก่อนปลูกกล้วยนะครับพอกล้วยใหญ่เราก็บักพร้าวใหญ่เราก็เริ่มเอากล้วยออก ปลูกกล้วยเลี้ยงบักพร้าวไว้ก่อนครับ ชมสวนยามเช้าครับ